โมโยขวางหัวโยหน้าท่าโยหลังยาโยกับมองพุทธคนมาโยบ่ไทยท่านอะไรมาโยบ่ผัวนั่งพระธรณีมาโยลำคอนั่งพระคงค่ายมาโยหน้าหลังคุณพระพุทธเจ้ามาโยกับมองคุณพระบิดามาโยบ่ไทยคุณพระมารดาโยบ่ผัวส่วนทั้งสิบสองพระองค์จงกระซอยห้องล้อมลาทีล่าวันเดียวนี้เทสัตว์โลกกับมหิตังกับพิวัติยังดังพุทธังพุทธังกามุตตมัจจาขาพระเจ้าจะขอน้อมนมัสการไหว้คุณพระธรรมพระไตรเลิศลึกลับของทั้งที่เป็นที่ระงับดับทุกข์ได้เอาไว้ทุกข์ทุกข์ที่รับจะบอกกันอันตรายพวกบรรลุทั้งหลายว่าไม่ได้ว่าเบียดเบียนเป็นน้ำเพียงเพียงแห้งอยู่ในกายก็หายสิ้นศัตรูเชิงวัตถุสงสัยสัจจรัตนะข้าจะไหวพระเยซูคุณพวกที่สังเกตมีคุณอันวิเศษทุกประเทศเจ็ดขอบข้ามในภพชนบทก็ได้มารับรถตาสำเร็จซึ่งพ้นทุกข์พ้นจากทุกข์อันตรายโลภะไข่ทั้งหลายก็เกินไข่หางหมดพ้นทุกข์กันของทุกข์ของพัดในพัดในเขาให้ร้อนให้หนาวกายปฏิทิจิตตปฏิทิทันก็เขาแก้ไขให้รับให้นอนให้อ่อนนัตตปฏิตประสาทวิเดขาดจังหวัดโลกที่นั่นใดจงระงับจับอยู่กันนะสู้ผู้เราเกิดแต่ทวารให้อานันติตัดตังนักจะแตกจะตะโลผู้พ้องน้องผู้เป็นเรือนได้นะโมพุทธายังสมเด็จพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ท่านจึงใส่กูนี่ละมาขับไล่พบเจ็บไข้เป็นอาสัตว์สิ่งที่หาโลกโคโลกก็เกิดพูดขึ้นมาอยู่ในลิ้นในปากในลากเจียนนี่อาเจียนนี่วัดนี่ผมขึ้นอมยาได้บ่พี่ได้กินก็จะไตต้องแก้ไขให้ไปผลละที่โคตาโลกโคลิกเตหูมีในลูกทัดทัดคำเยี่ยงเสียงกันไตมาอุดแก้ไขไปผลละที่ทีขาโลกโคโลกเกิดไปทำถึงเสียงเก่าให้มึนเมาเก็บขมขมจอมประสานพระราชพระราชนิโกสัตตวีเทวทัตตังทะเลปัทโทนพระธรรมพุทธมนต์ก็เกิดไทยโกตัวทุกเสร็จขดให้กังวลไปพระราชอิสาโลกก็คือเกิด เต้า โลกโลกทั้งหลายที่ผมมีบาปไม่นักหนามันสติกายเยวิวิธาพัตตปฏิเถยติทังจักขุโลโคโสตาโลโคขาโลโคชิวหาโลโคกายาโลโคกาโคสัตโสปินะโหกโลทุกสีโลโคลักขาจิตติกาโลนิตังปิตังปฐุมิโหสังนิไข่เหไข่ใจไข่ละศาสตร์ผีดาบหรือผีการทองลุกพุ่งมาทุกขภามองพ่อเป็นสักข้างเป็นนิ่วเป็นตองพุ่งดองมาเล่นไฟใส่เลื่อนใส่ท้องเป็นน้องเป็นเลือดเป็นเลือดทัดเป็นเลือดเป็นเล็บสะดวกเป็นฟองเป็นปากเป็นตันตันที่เป็นผีหัวขวบหรือว่าผีหัวหงายภายในและภายนอกลัทธิการมาทะลุตกคุณต้องใส่เป็นไปเป็นบาโคมิยุโคนากุกุสันโทจามิหิติโกสมเด็จพระพุทธองค์ผู้ทรงญาณประทับธรรมโอสถก็ปรากฏไปถึงโลกไร้เกิดได้กายสันดานโลกทั้งหลายนี่ก็มีอมนุษย์สนังพิสาเกวสนคนก็ต้องอยู่ตามคนคนผีต้องอยู่ตามผีอย่าได้เข้ามาคุ้มที่พระโพนผู้จักปัดผู้จักคนทนท่านจะได้ได้คัดทับผู้มีโอกาสเทที่ได้กุศลโทโมกาโลโกนาคามโนกัสโปพุทโธท่ากาโลสิริขยะมุนิยะกาโลสีอริยมตโยขอนะพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ท่านจงมาตั้งอยู่บนของนมของลาศิลาคนนี้โมกาโลตั้งอยู่ดวงตาทั้งสองของลาศิลาคนนี้ภูกาโลตั้งอยู่หู ทั้งสองของหลาศิลาคนในท่ากะโลจงจากจมูกทั้งสองของหลาศิลาคนในยางกะโลต้องอยู่ในลิ้นและในปากของหลาศิลาคนนี้หลาศิลาคนนี้เขาจะไปทำการที่หนึ่งประการใดจงเป็นกรรมสิทธิเหมือนพุทธคุณนั่งเหมือนธรรมคุณนั่งเหมือนสังฆคุณนั่งไสยสัพพกังโสปิตินามะพะทะนาถอดมุถอนปุพรทั้งเคลื่อนยลุดหลุดออกจากธาตุทั้งสี่เปิดเชื้อตะวันเป็นธรรมบันดาลขึ้นนามะพะทะนะโมพุทธายะพุทธังถอดธรรมังถอดสังฆังถอดพุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนพุทธังกำจัดธรรมังกำจัดสังฆังกำจัดปสิทธิเต บ่มีผู้ที่ บ่มีผู้ที่ว่าเด้บ่มีผู้ที่ว่าเด้